ชาวราศีเมถุนทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกันกับเรา อีกเช่นเคย ในรายการของช่องของเราก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในสิ่งที่จะต้องระวังกันบ้าง ภายในช่วงของเดือนมิถุนายนซึ่ง ในช่วงของวันที่ 10 ก็จะมีดาวพระพุธนั้นย้ายเข้าสู่ราศีเมษ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนก็จะต้องระวังเอาไว้ ภายในช่วงของวันที่ 14 อีกเช่นเดียวกัน ก็จะมีดาวพระศุกร์นั้น ได้โคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนอีกเช่นเดียวกัน ดาวทั้งสองดวงนี้จะมาโคจรรวบรวมกันอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีก ชนิดหนึ่งที่เรียกว่านานๆจะมีมาปรากฏการณ์ สักทีหนึ่ง ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะมีทั้งดีแล้วก็จะมีทั้งไม่ดี จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องคอยระมัดระวัง กันหลายอย่างบางท่านนั้นทำงานกันอยู่ดีๆ อาจจะมีแบบว่าฟ้าผ่าลงมาได้ คือมีการที่เรียกว่าโดนสั่งย้ายงาน หรือบางคนก็โดนสั่งพักงาน โดยแบบกระทันหัน อันนี้ก็จะมีในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นระมัดระวังให้ดี อาจจะมีการที่เรียกว่าเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว หรือไม่ทันได้ตั้งตัว บางท่านนั้นก็จะว่างงานหรือจะไม่มีงานทำในช่วงนี้ บางท่านที่ ทำการค้าขายอยู่ในช่วงนี้ ก็อาจจะมีการที่เรียกว่าขาดทุน บางท่านเปิดกิจการ ร้านค้าขายกันใหม่ๆก็ขาดทุนทำอะไรก็ไม่มีกำไร บางท่านนั้นก็ทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทบางท่านก็ต้องออกจากงาน อันนี้พูดถึงในเรื่องของช่วงที่ไม่ดีในด้านของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ในด้านความรักก็อีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีเมถุนนั้นภายในช่วงนี้ ท่านอาจจะมีการพูด กันไม่รู้เรื่องก็มีบางคู่ถึงกับมีการทะเลาะหรือว่าเลิกลาต่อกันไปก็มี ในเรื่องการเงินก็อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้จะมีบ้าง ไม่มีบ้างเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง บางครั้งก็อดอดอยากอยากบางครั้งก็ ไม่มีกินมีกินบ้างไม่มีกินบ้าง ก็ถือว่าในช่วงนี้อยู่ใน จุดที่เรียกว่าอัตคัดจะทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเรามาดูในสิ่งที่ดีๆกันบ้าง สำหรับดาวที่พระพุธนั้นจะโคจร เข้ามาอยู่ในราศีของเมถุนนั้น ในช่วงนี้ก็มีเรียกว่าสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้ในด้านของการงานในช่วงนี้ การทำมาหากินในด้านของการทำงานนั้นบางท่าน ก็ได้ทำงานที่เรียกว่างานใหม่ๆ ที่มีกิจการก้าวหน้า บางท่านนั้นก็อาจจะได้ไปทำงานถึงต่างแดน ต่างประเทศก็มีช่วงนี้ก็ถือว่า ในช่วงที่ชาวราศีเมถุนนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีลูกน้องและบริวารบางคนก็เข้ามาแนะนำให้ท่านนั้นได้ไปหางานใหม่ๆหรือว่าไปหาของใหม่ๆ ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขาย ก็จะมีกำไรหมุนเวียนเข้ามาอีก จะทำให้การค้าขายของท่านในช่วงนี้ประสบกับความสำเร็จถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับงานประจำกิจการงานของท่านนั้นก็จะมีความสำเร็จและจะมีความก้าวหน้า และเจริญรุ่งเรืองต่อไป บางท่านที่ มีโอกาสไปดูงานนอกสถานที่หรืออาจจะเป็นต่างจังหวัด ก็เป็นไปได้และจะมีญาติพี่น้อง หรือว่าญาติผู้ใหญ่ เป็นผู้นำพาให้ท่านไปหางานได้งานดีๆมีความสำเร็จอีกด้วยบางท่านนั้น ที่ว่างงานอยู่หรือตกงานอยู่บางท่านก็ เคยไปสมัครงานที่ไหนแต่ที่ไหนก็ไม่มีผลสำเร็จแต่มาช่วงนี้ท่านจะมีความสำเร็จและจะมีโอกาสที่ดีท่านจะได้ทำงานที่ดีภายในช่วงนี้ หลังวันที่ 15 ไปแล้วดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่า จะเป็นการดีอีกหนึ่งระยะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น มีความกระตือรือร้นเรียกว่าจะทำอะไรก็จะมีผลดีมีผลสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านในช่วงนี้ จะทำอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคนนับหน้าถือตาท่านอีกเสมอ ก็ถือว่า ต่อจากนี้ไปถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านหรือเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนท่านจะได้บ่อยได้จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนก็ได้ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ ก็รู้สึกว่าอยู่ในจุดที่ดีชาวราศีเมถุนนั้น จะทำอะไรก็ เป็นผลสำเร็จเรียกว่าการเงินชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่หาเงินได้คล่องแคล่วจึงทำให้ท่านนั้นมีใช้มีสอยอยู่ไม่ขาดมือ ท่านที่เป็นนายหน้าหรือว่าท่านเคยออก ไปหางานทำท่านเป็นนายหน้าซื้อข้าวซื้อของหรือว่าเป็นนายหน้าขายของสิ่งอะไรต่างๆนานาในช่วงนี้ท่านก็จะมีผลสำเร็จจะทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัด จะมีความรุ่งเรืองและจะมีความสว่างไสว คนไปมาก็นิยมชมชอบท่าน ท่านจะมีเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้น จะทำอะไรก็สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำมานั้นก็จะเป็นผลสำเร็จทางนั้นในเรื่องของการงานช่วงต่อไปนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอีกมากมายมีทั้งงานเก่างานใหม่ จะเป็นงานที่เรียกว่าท่านทำได้ทั้งนั้นบางครั้งก็มีงานหนักมีทั้งงานเบาแต่ก็มีคนมาช่วยท่านในช่วงนี้ ก็ถือว่ายังแบ่งภาระไปได้ทั้งคนที่อยู่ร่วมชายคาก็มาช่วยแบ่งเบาภาระให้ท่านไปในช่วงนี้งานทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดความสำเร็จขึ้นได้ ก็เพราะว่าท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยค้ำจุน และให้ความสนับสนุนท่านให้กำลังใจท่าน ถ้าหากว่าท่านขาดเหลือในเรื่องของเงินทองในช่วงนี้ท่านอาจจะเอ่ยปากกับใครก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องการเงินถือว่าท่านไม่ขาดกระเป๋าท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ รายได้ ของท่านนั้นก็มีมา อย่างพรั่งพร้อมมีบริบูรณ์ในช่วงนี้แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง การจ่ายนั้นก็ถือว่าท่าน จะจ่ายแบบเป็นเงาตามตัวได้มากก็จ่ายมากบางทีบางครั้ง ท่านนึกอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่ท่านก็ไปหาซื้อมา ด้วยราคาที่เรียกว่าแพงบ้างไม่แพงบ้างขึ้นอยู่กับการที่ท่านอยากจะได้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นความสำเร็จของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ในช่วงที่ท่านต้องระวังก็คือในวันที่ 14 ที่ดาวพระพุธนั้นจะโคจรเข้ามาทับอยู่ในลัคนาราศีของเมถุนนั้นอันนี้ชาวราศีเมถุนก็จะต้องระวังให้ดีเพราะว่า เข้ามาอยู่ในราศีของเรานั้น อาจจะเกิดอันตรายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังให้ดีอาจจะมีสิ่งที่ต้องระวังอีกหลายอย่างในเรื่องบ้านใกล้เรือนเคียง ก็อีกเช่นเดียวกัน อาจจะมีการละหองละแหงเกิดขึ้นกันได้ให้ท่านระวังเอาไว้ เพราะในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี การทำงานร่วมกันอีกเช่นเดียวกันแต่หากว่าทำงานอยู่ในหมู่คณะ ก็อาจจะมีการชิงดีหรือว่าแข่งแย่งกัน หรือว่าอิจฉาตาร้อนไม่อยากให้ใครได้ดี อันนี้ก็ให้ท่านระวังเขาไว้บ้าง ในช่วงของวันที่ 14 เดือนมิถุนายนนี้จะเป็นที่เรียกว่าสิ่งของทั้งหลายที่ท่านเคยเก็บหอมรอมริบเขาไว้ก็ระวังอาจจะมีการหล่นหรือว่าตกหายได้ในช่วงนี้สำหรับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราอาจจะมีการไว้ใจกันไม่ได้ เรียกว่าปากเขาก็ดีใจเขาเราไม่รู้ว่าใจเขาเป็นอย่างไร บางครั้งเขาก็พูดดี แต่ใจเขาคิดจะไม่ซื่อตรงกับเราอันนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนั้นให้ระวังไว้บ้าง ในเรื่องของคลองเรือนในเรื่องของความรัก อันนี้ก็รู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใสดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความรักก็ยังเหมือนเดิมท่านเคยไปทำอะไร ก็ไปด้วยกันเคย มีเรื่องมีราวอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่านอยู่ในจุดที่ดี ในเรื่องของคนที่ยังเป็นโสดอาจจะเจอเนื้อคู่ภายในเดือนของกรกฎาคม อาจจะไปเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเขาผู้นั้นอาจจะเป็นคนดี เรียกว่าเป็นผู้นำในครอบครัวได้ถ้าหากว่าแต่งงานกันไปแล้วก็จะอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้น จะร่ำจะรวยอีกต่างหากท่านฟังคลิปของเราแล้วในช่วงนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเทอญ เราจะได้มาพบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี